ละครเรื่องเมียแต่งของพี่นกจริยาท่าทางจะต้องมาแรงแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการปะทะกันในจอของสองนางเอกรสแซ่บ Chompoo Araya กับเบนซ์พรชิตาแล้ว นอกจอทั้งกันออกไม่แพ้นักการเมืองหาเสียงเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องอาศัย acting ลบภาพเรยาก็เป็นเมียหลวงผู้แสนดีในละครเมียแต่งได้สบายมากค่ะ เพราะชีวิตจริงนางเอก Chompoo Araya คุณธรรมเป็นเลิศไม่แพ้เรื่องการแสดง เข้าตาองค์กรพิทักษ์ความดีของชาวพุทธเสถียรธรรมสถาน คัดเลือกให้ทำหน้าที่ present วันอาสาฬหบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม เชิญชวนพุทธศาสนิกชนสร้างกรรมดีหนีอบายมุขหลีกเลี่ยงการทำผิดศีลที่ตัวเองเคยทำให้เห็นเป็นตัวอย่างในละครมาแล้ว ว่าจุดจบของคนไม่ดี ไม่มีทางได้สัมผัสความสุขที่แท้จริงค่ะ
ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะที่ ได้ทำงานตรงนี้แล้วก็เลยได้มีโอกาสดีๆได้ทำงานอะไรที่เรียกได้ว่ามีส่วนเล็กๆในการช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนาอยากให้ลอง หันกลับมามองวัดดูบ้างนะคะก็อาจจะเริ่มจาก วันสำคัญทางพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะออกมาเวียนเทียนหรือว่าเช้าๆอาจจะลองไปทำบุญตักบาตรกับที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่คุณยายอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็เป็นเมืองพุทธนะคะแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้จริงๆก็คือควรจะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาวพุทธนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ดูเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะห่างไกลพวกเราไปมากแล้วก็ยังไงก็เริ่มต้นจากวันอาสาฬหบูชาที่กำลังจะถึงนี้ก็ได้ค่ะ